ไม่รู้เห็นเปล่า มีแมวอยู่ในนี้
เนี่ย
เออ มันไม่ออกอ่ะ มันนอนอยู่ในนั้นอ่ะ เห็นป่ะ
เนี่ย
เห็นป่ะ
เนี่ยดำขาว
นั่นไง เออ
ลงละ
เฮ้ยโอ้ย ลงแล้ว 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 ไม่อยู่ข้างล่างป่ะตอนนี้
อยู่ข้างล่าง
อืม ไอเนี้ยมันอยู่ข้างใต้มันอยู่ข้างใต้เนี่ยละ เห็นป่ะ มันอยู่ที่พื้นแล้วน้องโจ
ปล่อยมันก่อนป่ะ
อ่า โอเค สวัสดีครับ วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนะฮะ ก็ ไอแมวที่อยู่ใต้รถมันก็เอาออกไปแล้วนะฮะ เมื่อกี้ เมื่อกี้ตอนตอนพี่ไปพี่เขาไปเปิดดูกระโปรงรถอีกที แมวแม่งกลับขึ้นขึ้นไปอีกแล้วอะเออ แล้ว แล้วมันติดอยู่ในนั้นน่ะ มันติดอยู่ในนั้นแบบร้องเมี้ยวเมี้ยวเมี้ยวอยู่อะมันติด มัน มันออกมาไม่ได้อะมันขึ้นไปยังไงไม่รู้ <laughs> แล้ว แล้วพี่เขาต้องไปอุ้มออกมา มัน มันถ้าเกิด ถ้าเกิดไม่เห็นเนี่ยก็คือแม่งตายไปแล้วนะกูว่า ก็ ก็ดีแล้วนะฮะที่เอาแมวออกมาเพราะว่าไม่งั้นถ้าเกิดแบบขับรถแล้วรู้ว่าแมวตายในรถอะแม่งน่าจะรู้สึกไม่ดีชิบหายรู้สึกแย่นะครับ <laughs> เผลอฆ่าแมวจะไม่รู้ตัวโอ้ย นั่นแหละ เออนี่ก็ทำงานเสร็จแล้วนี่ก็คงจะไม่ใช่คงจะหรอกนี่กำลังจะออกไป เดินไปหาอะไรกิน นิดหน่อยนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะกินอะไร ไม่รู้จะซื้อน้ำซื้ออะไรกินเยอะแยะหรือไม่นะฮะ นี่ก็ อยู่ที่หอชยาทิพย์แล้วเดี๋ยว นี่ก็อยู่ในซอยชยาทิพย์นะฮะ นี่เดี๋ยวจะคงจะเข้าเซเว่นแหละ เออ ที่นี่ร้านก็ยังเพิ่มขึ้น แต่กูยังไม่ได้มากินสักที สร้างจะเสร็จแล้วมั้งเนี่ย นี่ก็กลับมาจากเซเว่นแล้วนะฮะ นี่อยู่ที่ร้านละเออเมื่อกี้ก็จะถ่ายทั้งหลายรอบทั้งทั้งในตอนเซเว่นทั้งตอนเดินกลับมาใช่ไหมพอพอพอจะกดถ่ายแม่งก็แบบ มีคนเดินมาอยู่ข้างหลังกูตลอดเลยแบบจิบโทรศัพท์มาจะกดถ่ายแล้ว <laughs> แล้วก็จู่ๆแม่งคนข้างถนนมาเดินข้างหลังกูเลยไอ้เหี้ยไม่ถ่ายแล้วไม่กล้าถ่ายเดินเดินอยู่ตามซอยไม่มีคนเดินตามหลังกูจะให้กูถ่ายเลย <laughs> ไม่เดี๋ยวกูมองแปลกเลยเห็นว่าผมเป็นคนบ้านะ <laughs> คนบ้าพูดคนเดียวพูดใส่กล้อง <laughs> แหม มันก็ไม่เขาก็ไม่เห็นเป็นคนบ้าเขาเห็นว่ามึงถ่ายทำไมมึงถ่ายเพื่ออะไรถ่ายไปใครดูหรืออะไรอย่างงี้ ก็ไม่อยากให้เขาคิดแปลกๆกับผมนะฮะแบบแล้วตอน ตอนอยู่เซเว่นแม่งก็ไม่มีที่ไหนที่ว่างที่หยุดถ่ายอะไรแต่ไม่เป็นไร นั่นแหละ ก็ซื้อ ไอ้นี่มานะฮะ ไอ้เซเว่นไอ้ไอ้เนี่ยอะไรวะ อะไรสักอย่างมันเรียกอะไรไม่รู้ <laughs> มัน ที่ผมชอบกินที่มันอร่อยอะฮะอืมซื้อมาจากเซเว่นในชื่อไซซอยชาทิพย์นะฮะ แล้วก็ ลิปตันฮะลิปตันขวดใหญ่วันนี้ไม่กินโยเกิร์ตนะฮะ วันนี้กินลิปตันแทนกูไม่ได้ทำหกใช่ไหมไอ้เหี้ยเกือบทำหกแล้วเมื่อกี้ หกแล้วไม่ได้เปิดฝาเลย <laughs> แล้วก็ โลตัสนะฮะโลตัสโลตัสน่องไก่นะฮะยิ่งเขย่ายิ่งอร่อยบาร์บีคิวเกาหลีนะฮะ เห็นเห็นแม่งมีรสใหม่รสอะไรมาเยอะแยะเลยโลตัสเนี่ย กินรสคลาสสิกดีกว่านะฮะสีแดงสึกกินมาตั้งแต่เด็กฮะอืม นั่นแหละเดี๋ยวผมก็จะขี่จักรยานละตอนนี้เอาจริงๆผมไม่รู้นะว่าผมกินไอ้พวกนี้แล้วไปขี่จักรยานแล้วมันจะช่วยขี่จักรยานมันจะช่วยอะไรไหม <laughs> เออแล้วนะ คนเรามันก็ต้องกินเพื่อที่อยู่นะแต่ว่าแต่ว่าถ้า ออกกำลังกายก็ออกกำลังกายไปด้วยนะฮะทั้งกินทั้งออกกำลังกายมันจะได้ร่างกายดีๆนะฮะถ้ากินอย่างเดียวเดี๋ยวไม่ดีนะฮะถ้ากินอย่างเดียวเดี๋ยว <laughs> เบาหวานหรือไม่ก็ มันหรือไม่มันอ้วนอ่ะไม่อยากอ้วนนะฮะผมถึงผมก็ไม่ได้อ้วนเท่าไหร่หรอกแต่ก็ไม่อยากจะให้มันอ้วนไงอืม จะให้ร่างกายมันปกตินะฮะเพราะนี่มันก็มีพุงอยู่นิดนึงอะดูดิเห็นไหมวะ เออก็เห็นละอืม แล้วช่วงนี้มันก็ผมผมก็รู้สึกว่ามันลดนะแต่ว่าผมผมพอเทียบแคลอรี่อะไรกับพวกนี้มันก็ มันก็ไม่น่าจะได้ลดเท่าไหร่หรอกแต่ ขี่ไปเรื่อยแต่มันก็ดีเองแหละฮะเพราะว่า ออกกำลังกายเนี่ยมันจะไม่รู้ผลทันทีหรอกแต่จริงๆผมไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ผมจะรู้ผลนะฮะ <laughs> ขี่ไปเรื่อยๆนะฮะเพื่อความแข็งแรงถึงแม้จะไม่หายอ้วนเดี๋ยวขาก็กล้ามขึ้นไม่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 หรอก <laughs> นั่นแหละฮะเดี๋ยวผมไปขี่จักรยานก่อนเออจะกินในพวกนี้กันเดี๋ยวค่อยขี่นะฮะ ก็เมื่อกี้ก็ขี่จักรยานมาแล้วนะฮะขี่ไปหนึ่งชั่วโมง ห้านาทีนะฮะ ห้า <laughs> นาทีที่ไอ้ห้านาทีนี่คือเพราะว่าเออผมเปิดดูวิดีโออะไรวะผมเปิดดูวิดีโอในโทรศัพท์ของผมไปแล้วระหว่างขี่จักรยานนะแล้วแบบผมมันมีวิดีโออีกอันหนึ่งไงที่ผมมันมันยาวสี่สิบนาทีมันวิดีโออันที่สองที่ผมดูผมดูอันที่ประมาณยี่สิบนาทียี่สิบกว่านาทีไปก่อนไงเออแล้วผมเห็นมันสี่สิบนาทีว่าเฮ้ยเดี๋ยวกูขี่จักรยานไปแล้วดูวิดีโอนี้ให้จบดีกว่าก็เลยกลายเป็นหนึ่งชั่วโมงห้านาทีไปแทนนะฮะนั่นแหละก็ ปั่นได้อย่างรวดเร็วนะฮะวันวันนี้วันนี้ปั่นวันนี้แบบปั่น ปั่นด้วยความเร็วไปตลอดเลยอะแล้วก็มีมีพักมีแบบปั่นช้าลงแค่นิดหน่อยนะฮะเพราะว่าอ่า ก็มันเหนื่อย <laughs> ก็เลยก็เลยต้องพักนิดนึงนะฮะแต่นั่นแหละอ่าวันนี้ก็ วันนี้ผมรู้สึกว่าปั่นได้ดีนะเออแคลอรี่ แคลอรี่ก็ลดได้เยอะกว่าเมื่อวานกิโลเมตรก็ขับไปได้ไกลกว่าเมื่อวาน ประมาณเกือบสามสิบโลอ่ะไม่ไม่มันขึ้นบนเครื่องแล้วว่าปั่นว่าปั่นไปไกลขนาดไหนก็ประมาณสามสิบกิโลเมตรนะครับวันนี้ ถ้า <laughs> ผมขับแบบนั้นจริงๆก็ไม่รู้จากที่นี่ไปถึงไหนนะฮะแต่ก็ไกลอยู่นะฮะ นั่นแหละเออแต่ก็ เออผมก็งงนะผมขี่ขนาดนั้นแต่ผมลงมาผมก็ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่มันก็เหงื่อออกมันก็แบบ เออ ต้องดื่มน้ำแล้วก็นะฮะแต่ว่าผมไม่ได้ตอนหลังๆอย่างนั้นก็ไม่ค่อยได้เหนื่อยอะไรขาก็ไม่ได้ปวดขาแบบโกงเหมือนกันว่าคืออะไรนะฮะ <laughs> ร่างกายผมมันแข็งแรงขนาดนั้นเลยเหรอมันเป็นไปได้อย่างไร เนี่ยนะ <laughs> นั่นแหละนี่ก็ เที่ยงคืนกว่าแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องลงไปทำงานอีกเพราะว่าก็นั่นแหละ
ยังไม่มีพนักงานเพิ่มนะฮะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องลงไปทำงานอีกก็พอทำงานตื่นเช้าไปทำงาน ตื่นเช้าไปทำงาน พอทำงานเสร็จก็เอ่อออกไปซื้ออะไรข้างนอกนิดนึง แล้วก็กลับมาขี่จักรยานแล้วเข้ามานั่งนะฮะเออนั่นแหละครับนี่คือ นี่คือ ตารางเวลาของผมนะฮะ <laughs> ช่วงนี้เออเป็นอย่างนี้มาต้องหลายวันแล้วก็อย่างที่เห็นอะเป็นอย่างนี้มาตั้งสี่ห้าวันแล้วไม่รู้กันเออแต่ก็ดีฮะได้ทำงานทุกวันมันจะได้ได้เงินเยอะๆนะฮะแล้วก็ได้ออกได้แบบขยับตัวได้อะไรแล้วก็ขี่จักรยานด้วยได้แบบลดน้ำหนักลดพุงลดเอ่อแคลอรี่ ลดร่างกายจะทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นนะผมรู้สึกว่ามันแข็งแรงขึ้นจริงๆนะผมผมปั่นได้ขนาดนั้นก็ What the fuck <laughs> How the hell do you do that <laughs> นี่เดี๋ยวสภาพผมก็นอนละเออแล้วก็ถ้าปิดคลิปก่อนกันถ้าไงก็เอาไปเจอกันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับ